ยินดีต้อนรับ สู่ เทศบาลตำบลบ้านเขว้า ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบัน กำหนดให้นายกเทศมนตรีจัดทำรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลเป็นประจำทุกปี สรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำปี 2567 ตามนโยบาย ดังนี้ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นายธวัช จินชัย นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นายธรรมกร ลี้ภัยดี รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นายสุภวิทย์ อ่อนเขว้า รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นายวุฒิ นนท์ภักดี เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า นายบุญหนา มั่งมี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านเขว้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นายประกอบ ปราบคะเชน ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นายนิวัฒน์ สว่างแสง รองประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นางสาวตะวันนา เตชินี เลขานุการสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นายสุพจน์ บุญพิมพ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 1 นายชวนินทร์ แย้มนุ่น สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 1 นายภัทรพงษ์ วิสิทธิ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 1 นายภัทรชัย ชัยสอน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 1 นางปัญญาพร คุ้มเขว้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 1 นายจักรินทร์ วีรปิด สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 2 นายสุรเชษฐ์ แว่นทิพย์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 2 นายสุริยัน หิรัญเขว้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 2 นายกองเหรียญ กุมภา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 2 นางสาวจีระภา ปราบคะเชน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเขต 2 หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นางสาวตะวันนา เตชินี ปลัดเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นายกนก สิงห์ชัย หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นายปราโมทย์ กัลยาศรี ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางพยุงจิต บุญโนนแต้ ผู้อำนวยการกองคลัง นายสันกฤษ ทรัพย์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการกองช่าง นางสุพิศ จินชัย ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นายสุวิทย์ สุภวัฒน์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา นโยบายด้านที่ 1 การบริหารจัดการ บริหารและจัดการด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เป็นกันเอง ใกล้ชิด รวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้ โดยมีผลชี้วัดเป็นรูปธรรม ผลคะแนน การตรวจประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 จัดให้มีโครงการเทศบาลพบประชาชนทุกชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อทราบปัญหาและความต้องการของชุมชน โครงการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน จำนวน 5 วัดในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า โครงการรณรงค์ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมปลูกต้นไม้ และพัฒนาทำความสะอาดศาสนสถาน กิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จัดการประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดชัยภูมิสัญจร ครั้งที่ 2 2567 ณ เทศบาลตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ การประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ประจำปีพุทธศักราช 2567 จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสาธารณูปโภค สามารถแจ้งผ่านเพจ Facebook ของเทศบาลตำบลบ้านเขว้า หรือสแกน QR Code เพื่อแจ้งซ่อมถนนไฟฟ้าและประปาได้ค่ะ นโยบายด้านที่ 2 สวัสดิการชุมชน ให้สวัสดิการผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องและเพียงพอ ดำเนินโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการประจำปี 2567 จำนวน 1 หลัง หลังละ 40,000 บาท โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุประจำปี 2567 จำนวน 4 หลัง หลังละ 40,000 บาท หลังที่ 1 นางสาวจิรวรรณ วิยะจันทร์ อายุ 64 ปี บ้านเลขที่ 234 หมู่ 2 หลังที่ 2 นางพิมพา พันสง่า อายุ 79 ปี บ้านเลขที่ 73 หมู่ 11 หลังที่ 3 นายบุญมี มั่งมี อายุ 85 ปี บ้านเลขที่ 586 หมู่ 11 หลังที่ 4 นายสะท้อน สนโนนตาด อายุ 71 ปี บ้านเลขที่ 88/2 หมู่ 11 โครงการแก้ไขปัญหาความผิดปกติทางสายตาในกลุ่มผู้สูงอายุ ประจำปี 2567 โครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ทุกวันพุธ โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านเขว้า 2 ทุกวันศุกร์ โครงการพัฒนาศักยภาพชมรมผู้สูงอายุประจำปี 2567 โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ประจำปี 2567 โครงการฝึกอาชีพการทำข้าวเกรียบเห็ดหอมและเหรียญโปรยทานสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ประจำปี 2567 โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครดูแลผู้พิการ ประจำปี 2567 พัฒนาตลาดสดให้ได้มาตรฐานตามโครงการอาหารปลอดภัย ถูกต้องตามหลักอนามัย และบริหารงานด้วยความเป็นธรรมโปร่งใส ดำเนินโครงการอาหารสะอาด ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค เทศบาลตำบลบ้านเขว้า ประจำปี 2567 ส่งเสริมข่าวสารชุมชน เสียงตามสาย ให้ได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึง ส่งเสริมการบรรเทาสาธารณภัย สร้างกำลังใจจิตอาสาภัยพิบัติ ดำเนินโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ ออกปฏิบัติหน้าที่อัคคีภัยช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยของราษฎรในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า นโยบายด้านที่ 3 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถนนดี น้ำไหล ไฟสว่าง ตลาดน่าเดิน กองคลังเทศบาลตำบลบ้านเขว้า รับการตรวจปฏิบัติงานราชการ ประจำปีงบประมาณ 2567 งานจัดเก็บและพัฒนารายได้กองคลัง ออกพื้นที่ดำเนินการจัดเก็บภาษี ประจำปี 2567 จัดทำแผนการก่อสร้างรางระบายน้ำ ก่อสร้างถนนคอนกรีตให้เต็มทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า โครงการถนนลาดยางทับถนนคอนกรีตให้เต็มทุกพื้นที่ นโยบายด้านที่ 4 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน พัฒนาสวนสาธารณะ และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความร่มรื่น สวยงาม เป็นปอดของชุมชนที่มีอากาศสดชื่น สะอาดปลอดภัย กิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567 ปรับปรุงและพัฒนาระบบการจัดเก็บและกำจัดขยะมูลฝอย กิจกรรมกลุ่มขยะรีไซเคิลคุ้มครองชีวิต กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกปฏิบัติงานลงพื้นที่ 6 หมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มขยะรีไซเคิลคุ้มครองชีวิต เดือนละ 1 ครั้ง โดยจะมีการรวบรวมขยะรีไซเคิลที่คัดแยกได้จากสมาชิกส่งไปจำหน่ายที่ร้านรับซื้อของเก่า แล้วนำเงินเข้าเป็นรายได้ของกลุ่ม ซึ่งกรณีที่มีสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสวัสดิการจากกลุ่มรายละ 10,000 บาท กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกปฏิบัติงานลงพื้นที่ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มธนาคารขยะรีไซเคิล อทล.บ้านเขว้าเมืองใหม่ สมัครใจรีไซเคิล ออกรับขยะจากสมาชิกทุกๆ 3 เดือน มีการนำส่งขยะรีไซเคิลจากการคัดแยกในครัวเรือนของสมาชิกตามนโยบาย แนวทางการบริหารจัดการขยะโดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การคัดแยกขยะที่ต้นทาง โดยจะมีการรวบรวมขยะรีไซเคิลที่คัดแยกและรวบรวมได้จากสมาชิกส่งไปจำหน่ายที่ร้านรับซื้อของเก่า แล้วนำเงินเข้าเป็นรายได้ของกลุ่ม กรณีสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสวัสดิการจากกลุ่มรายละ 1,500 บาท และสวัสดิการอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันได้รับความร่วมมือและการตอบรับจากชุมชนต่างๆ เป็นอย่างดี พัฒนาสวนสาธารณะและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความร่มรื่น สวยงาม เป็นปอดของชุมชนที่มีอากาศดี สะอาด ปลอดภัย พัฒนาปรับปรุงไม้ดอกไม้ประดับ ตามถนนสายหลักให้มีความสวยงาม ร่มรื่น เป็นที่ประทับใจ แก่ผู้ที่เดินทางสัญจรผ่านไปมา ปรับปรุงหลังคาตลาดสดเย็นเทศบาล รื้อถอนกระเบื้องหลังคาเดิม และติดตั้งหลังคาเมทัลชีทพร้อมพัดลมดูดอากาศ โครงการปรับปรุงศูนย์ส่งเสริมผ้าไหม ติดตั้งหลังคาเมทัลชีทพร้อมฝ้าเพดาน และระบบไฟชั้นล่าง ดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารจำหน่ายสินค้า อาคารอเนกประสงค์สระหลวง ตลาดสดเย็นเทศบาล นโยบายด้านที่ 5 ส่งเสริมอาชีพและเศรษฐกิจของชุมชน ส่งเสริมตลาดนัดชุมชน ทุกวันเสาร์ พัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมโครงการตลาดนัดชุมชนถนนสายไหมเทศบาลตำบลบ้านเขว้า จัดขึ้นทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบ้านเขว้า มีสินค้ามากมายจากชาวบ้าน ในชุมชนตลาดสะอาดอาหารปลอดภัย พ่อค้าแม่ค้าใจดี ส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพสู่มาตรฐาน เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน โครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ประจำปี 2567 จัดระบบการจราจรภายในเขตเทศบาล ป้ายชื่อถนน ป้ายการจราจร แบ่งเส้นจราจร ไฟสัญญาณจราจร ให้ชัดเจน สะดวก และปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ส่งเสริมกีฬาเยาวชน และประชาชนให้ได้รับการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกและการรำไม้พลอง ตามโครงการเทศบาลบ้านเขว้ารักสุขภาพ ณ ลานออกกำลังกายสวนสาธารณะสระหลวง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 18 น.นโยบายด้านที่ 6 การฟื้นฟูและอนุรักษ์วัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดงานเจ้าพ่อพญาแลในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ส่งเสริมและสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นทั้ง 4 วัด ได้แก่ วัดปทุมวาส วัดสระลอย วัดมัชฌิมาวาส และวัดเจริญผล ส่งเสริมและสนับสนุนประเพณีลอยกระทง สงกรานต์ และอื่นๆ ให้ยิ่งใหญ่ทุกๆ ปี ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดงานศาสนาและวัฒนธรรมทุกประเพณี นโยบายด้านที่ 7 การศึกษา จัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนสังกัดเทศบาลตำบลบ้านเขว้าจำนวน 2 ศูนย์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านเขว้า และศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดมัชฌิมาวาส ให้การดูแลอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้ได้มาตรฐาน และได้รับอาหารเสริมนม อาหารมื้อกลางวัน อย่างครบถ้วนตามหลักโภชนาการ นโยบายด้านที่ 8 การสาธารณสุข ส่งเสริมป้องกันโรคทุกชุมชน ดำเนินโครงการชุมชนเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ร่วมใจกำจัดยุงลายต้านภัยไข้เลือดออก โครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเทศบาลตำบลบ้านเขว้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และปศุสัตว์อำเภอบ้านเขว้า ดำเนินการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่ตามโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า โครงการคัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า โดยมีกิจกรรมตรวจคัดกรองตามแบบคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง พร้อมให้ความรู้แก่กลุ่มเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อป้องกันการเกิดโรคดังกล่าว โครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณสุข เรื่องการต้านและป้องกันการต้านภัยมะเร็งเต้านม เพื่อเป็นความรู้ให้กับประชาชน โดยมีเป้าหมายเป็นประชาชนทั้ง 6 หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ส่งเสริมสุขภาพกับประชาชนทุกกลุ่มอายุ ดำเนินโครงการวิ่งวิ่งเดินเดินเพลิดเพลินที่หนองบัวครั้งที่ 1 โครงการเยาวชนสดใสใส่ใจสุขภาพ เทศบาลตำบลบ้านเขว้า ประจำปี 2567 ผู้เข้าร่วมโครงการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน โครงการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในโรงเรียน วัยเรียน วัยใส รักอย่างไรไม่ให้เสี่ยง เทศบาลตำบลบ้านเขว้า ประจำปี 2567 ผู้เข้าร่วมโครงการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน โครงการมหัศจรรย์ 1,000 วันแรกของชีวิต กิจกรรมมอบนมกล่องและเกลือไอโอดีนแก่หญิงตั้งครรภ์ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเขว้า โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ นโยบายด้านที่ 9 เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตมากขึ้น เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน ศูนย์บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ e-Service ช่องทางให้บุคคลภายนอกสามารถขอรับบริการกับหน่วยงานผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์เทศบาลตำบลบ้านเขว้า เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอรับบริการ กระจายข้อมูลข่าวสารต่างๆของเทศบาลให้มีประสิทธิภาพ และสามารถแสดงความคิดเห็นได้ เพื่อสะดวกต่อการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ดำเนินการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานประจำวัน ผ่านเว็บไซต์เทศบาลตำบลบ้านเขว้า ดำเนินการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานประจำวัน ผ่านเฟซบุ๊กเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ผลงานดีเด่นในการปฏิบัติงานเทศบาลตำบลบ้านเขว้า ประจำปี 2567 เทศบาลตำบลบ้านเขว้า เข้ารับใบประกาศเกียรติบัตร มาตรฐานงานอนามัยสิ่งแวดล้อม จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เทศบาลตำบลบ้านเขว้า เข้ารับใบประกาศส้วมสะอาดได้มาตรฐาน ในโครงการ Happy Toilet ส้วมสะอาดได้มาตรฐาน เทศบาลตำบลบ้านเขว้า เข้ารับรางวัลตำบลที่มีแคลอรี่สะสมมากที่สุด อันดับที่ 3 ของจังหวัดชัยภูมิ จากกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย สะสมแคลอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge ในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567